ก่อนไปดูคลิปนี้อาจจะมีการพูดคำหยาบหรือคำหยาบคายยังไงก็ตามควรได้รับการพิจารณาจากท่านผู้ชมและทางบ้านอย่างอื่น โปรดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องเซนเซน Channel และนี่จะเป็นคลิปฉลอง10 sub ด้วยกัน พ่อไม่ไหวแล้วลูกโอ้ย ลูกช่วยทำอะไรสักอย่างให้พ่อได้ไหม แล้วผมต้องยืมนี่เหรอครับพ่อ ไม่ต้องอะไรไม่ต้องลูก ลูกไม่ต้องยืมนี่ ผมจำเป็นครับพ่อโอ้ย ไม่ได้ลูกขอโทษครับไปผมไปก่อนนะ ยังไงก็ไม่ได้ลูกเฮ้ยอีกนี่ ตั้งแต่แม่จากไปแปลกๆทุกที ขอโทษครับพ่อเดี๋ยวผมไปยืมนี่ก่อนนะ
เด็กๆเข้ามากันเยอะมากเลย
ทำไม่ได้
เขาเล่นกันไป
โอ้ยอย่าลืมซื้อข้าวมาให้พ่อด้วยนะลูก เสียงดังบ่นผมเก่งจริง เราคนจนอ่ะเนาะ ก็แบบนี้แหละ ช่วยไม่ได้ ไปยืมเงินดีกว่า
ตอนนี้ก็เหลือเวลา3 ชั่วโมง 47 นาทีนะครับผมทำภารกิจเสร็จแล้วนะ กดหยุดเวลาเลย
ผมโอ้ย ผมขอยืมเงินได้ไหมครับได้ ขอบคุณครับ อันนี้100,000 บาทอย่าลืมคืนนี่ด้วย ขอบคุณครับเฮ้ยขอไอศครีมด้วยเหรอขอบคุณครับ โอ้ยหิวหิวหิวกลับบ้านดีกว่าเรา โอ้ ต้องรีบกลับบ้านแล้วนะวันนี้ แต่ว่าจะบอกพ่อไม่ได้ว่าเราไปขอยืมเงินคนมา นั่นพ่อว่าเราแน่เลย นี่ว่าจะมืดแล้ว วันนี้ไปนอนก่อนแล้วกัน เอ้ยไม่ได้เรานอนไม่ได้ต้องไปหาเงินก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปกวาดขยะดีกว่า พรุ่งนี้นะ พ่อครับนี่ครับเงินผมไปทำงานมาไปเก็บกวาดขยะมาครับเขาให้เงินมันตั้ง100 บาทเนี่ยเพราะเขาเห็นผมเป็นคนจนโอ้ดีลูกเอาไปซื้อข้าวเลยไหมลูกพรุ่งนี้ได้ครับพ่อ โอ้เงิน โอ้ลูก ครับผมนอนหลับก่อนนะครับ
นี่ไงทุกคนผมได้สีแดงแล้วนะครับ
นะเช้ามืด ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อไม่รู้จริงๆแล้วหลับอยู่ด้วย เอาละไปกันเลย ทำงานดีฟ่า เอาล่ะโอเค ไม้กวาดก็ได้แล้ว เอาล่ะ งั้นเราไป ทำงานกันต่อดีกว่า
ให้พี่ทำอะไรก็เมนมานี่ไงทุกคนผม
เหนื่อยจริงๆวันนี้
พี่มารู้เขาตาถั่ว
โอ้
เหมือน
เอาละเอาละเอาละ
ดอก
เก็บแถวๆนี้กันวันนี้จึ๊บ
วันนี้ถ้าเจอ
รูดรูดรูด
ครับเฮ้ยนี่ไงได้แล้ว3
โอเค
อันโคตรไว
ไม้กวาด10 บาทก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
สีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีเหลืองตอนนี้ผมกำลังทำเผ่า V2 นะ
นะ
V3 เราต้องทำไงวะเจม
โอ้เพื่อน
บอสตัว ทุกคนอาจจะงงนะครับทำไมไม่มีความรู้เลยก็
ไอ เอามาสิโอเดซ่า
ไม่ได้สอนนะมัน
เฮ้ยคนสมัยนี้
แล้วก็ส่งเงินนะเงินอู้จ่าย500,000แล้วเราต้องกลับไปบ้านหมานะใช่เดี๋ยวว่ากันนะเจมเจอกันโอเคไม่กลัวนะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญในการทำเผ่าด้วยกล่อง
กวาดขยะดีกว่า
นี่ มันต้องเอาบัวแรก
10 นาทีต่อมา
นี่ไง อะไร
คุณผู้หญิงครับทำเสร็จแล้วครับ นี่ครับ
บอกให้กูไปอะไรอ่ะ
ไม้กวาดนะครับ
นี่ไงจัดการบอสเทเลมี่ ฟูจิโทระแล้วก็บอสไดมอนด์เจมง่ายๆนะครับบอสเคยฟันมันบอสไดมอนด์เนี่ยนะครับบอสแม่งตีไม่โดนเลยโดนเพื่อนอย่างเดียว
นี่ครับ โอเคขอบคุณมากจ้ะ เอานี่เงิน
กันไหมเจมนี่ไงถึงตัวถ้าผมไม่มีคอมพิวเตอร์มารู้นะครับผม้ไม่สามารถเผาได้เลยนะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการ
ขอบคุณครับโอ ว้าว นั่นคือเงิน100 บาทก็นะ
เจอมีสามแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เจอมีสาม
หิวจังเลยไปเอาอาหารให้พ่อกินด้วยดีกว่า
ร้อยต่อไป เราฆ่าเลยเจมเรียบร้อยกลับไปที่นี่นะครับคาเฟ่เซไว้เซไว้ไปบ้านหมาส่งเคสแล้วทุกคนเรียบร้อยผมได้ของแล้วที่3แล้ว
โอ้10 บาท โอเค เอามา
ความสามารถของเขา ไม่มีอะไรเลยส่วน
แล้วก็
ครับใช้ได้ไกลขึ้น
เอานี่ให้พ่อแล้วกัน
ในการใช้งาน10 วิถึง15 วิ
พ่อเราต้องการกินอาหารที่มีวิตามินสูง
สามารถตกได้ไวขึ้น
เพราะพ่อเราแก่แล้ว โอเคงั้นเราเดินเท้ากลับบ้านก่อน
skill เผ่าจะมี damage เพิ่มขึ้น
อ๋อวันนี้ก็เสร็จแล้ว
2.25% ถึง 52.25% ถ้าเลือดยิ่งน้อยจะยิ่งแรงนะนี่นะครับเผ่าแรกของเราเผ่ามาทุกคนเดี๋ยวเราไปตีเผ่ากันก่อนนะครับ
มีเงินแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ผมมาใช้โปรตีเผ่านะครับ
ทำไมก็บอกว่าเงินมันดี
ไงมันตีเผ่าได้ใช้ เดี๋ยวดูก่อนใช้ 300ผมมีเท่าไหร่ไม่พอนะ
ฮ่าฮ่า ฮ่าจะว่าไปวันนี้วันสองเขายืมเงินเรายังไม่เขาเนี่ย
เราจะยังมีก็ได้นะ ขวานให้น้องๆ
โอเค
นี่ดีเผ่านี่ผมได้เผ่าฉลามมาเกมต่อไปทำเผ่าฉลามเหมือนตอนนี้พี่มารู้เขาเจอดอกไม้สีแดงแล้วครับเจอตรงไหนเจมยังไงมารู้เขาเจอดอกสีแดง
เป็นหนึ่งนะเราไปทางนี้ปะเนี่ย
เราไปรับเพชรก่อน
งั้นเดี๋ยวกดบัตรแล้วกัน
เรียบร้อยดอกแรก
ถึงบ้านแล้วครับ โอเคครับ ข้างบ้านเราเป็นโครงการจับกุมนะเนี่ย
ผมพอดีนะครับ
พ่อครับอยู่ไหนครับ พ่อครับ พ่ออยู่ข้างในกันลูกได้ครับพ่อ
เผ่า
หวัดดีลูก
สามารถเสริมขึ้นได้เล็กน้อย
มาแล้วลูก
ใช้แอร์จำได้ส่วน
โอเค
V2 จะใช้แอร์จำได้
อ่ะลูกโอเคนะ
เพิ่มพลังงานในการใช้
เป็นไงบ้างวันนี้ลูก
ได้รับแอร์จำเพิ่มขึ้น V3 เวลากดใช้
ก็ทำงานดีครับ
skill เผ่าเพิ่มพลังป้องกัน 15% และฟื้นฟู 20% ของพลังชีวิตตอนนี้เราก็มาลงดันเก็บ fragment นะครับกับน้องคนนึงนะเขาว่าแบบไอ้คาเล่นอ่ะ
โอเคพอไม่เลยฮะ โอเค
จำได้นะครับ
โอเคพ่อเป็นไงบ้างครับ
ทุกคนครับแต่เรา
ก็พ่อก็ปกตินะลูก
90 Robux โอ้
อันนี้ครับ
โหไม่ต้องไปเสีย
ขนม
Robux อ่ะโอ้โหไปเจมทำ
อันนี้ให้ครับ
เอาละเอียดเอ้า
ครอบครัวลูกโอ้ยลูกนี่ วันๆก็ยิ่งดีขึ้นทุกวันนะเนี่ย ฮ่าไม่เป็นไรหรอกครับ
เกมต้อง
กินก่อนแล้วกันเรา
ไม่ดีทำ
ก็แทบไม่มีข้าวกินแล้วเนาะ
งั้นเราทำเผ่าปูนก่อนนะครับผมไปรับ quest
ครอบครัวลูกโอ้ยพ่อ
มันทำเหมือนจะ
โอเคแล้ว
ทั้ง6เผ่า
พ่อก็ไม่อยากทำอะไรเยอะหนักๆนะลูกโอเค บอกขอยืนกินแล้วกันลูก ทำรักนะลูกนะ ได้เลยครับพ่อ1 ปีผ่านไปคุณต้องคืนเงินนะครับ เป็นหนึ่งครับผมยังไม่มีเงินเลยอะ
ไม่พอ
ไม่ได้คุณต้องทำนะอีกผมกินแอปเปิลโชว์เลย
ตอนนี้ผมก็มีเงินประมาณ3 ล้าน
ผมไม่มีเงินจริงๆครับอย่าเพิ่งโกรธผมเลย
โอเคเอาเผ่าปูนนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ แบบนี้ต้องจับกุมถ้าเกิดอีกหนึ่ง
มันให้เราไปทำการเลื่อนค่า
ให้ฉันในโอกาสอีก2 เดือนหน้าถ้าเกิดอีก2 เดือนหน้าหาเงินไม่ได้แล้วก็แกตาย
ขอไปราคาหัวหน้า
เฮ้ย
จะฆ่าพี่มารุเขานะครับ
ไม่ได้เรื่องเลย ทำไงดีนะเขาก็ไปแล้ว
และถึงเลือดจากมอน5%
ทำไงดีอะเก็บ
เผ่าสามารถ
กวาดขยะวันๆก็ทำอะไรไม่ได้เลย
ต่ำกว่า 40% ได้ หายตัวรัว 10% เพิ่มความเร็ว
พ่อครับเป็นไงบ้าง
และเพิ่มพลังป้องกัน 15%
พ่อมันเป็นลูกเมื่อกี้ว่าอะไรลูกเมื่อกี้ได้เสียงเอะอะโวยวาย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับพ่อมาดูโทรทัศน์เก่าๆก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไร
ได้
พ่อลุกขึ้นมาก่อนนะครับ
ปลาเหมือนเดิมนะเพราะว่าผมจะเอาไว้ล่าซากทะเลมันตกน้ำตายบ่อยเกินผมกลับมา
พ่อนั่งก่อนเลยครับ
เก่า
เดี๋ยวผมเปิดโทรทัศน์เก่าให้
เราส่งไปตรงไหน
โอเค
ใจ500,000อีก
โหหน้าจอแตกหมดเลยครับพ่อไม่ได้ชนะแล้ว
จ่ายเงิน500,000
ผมเปลี่ยนช่องเลยนะครับเอาช่องภัยพิบัติตะลุยฟ้าไหมครับ
มาแล้วเดี๋ยวผมไป
ได้ครับพี่นึงครับเดี๋ยวผมเปิดดู
กว่า2 ล้านแล้วนี้ของผู้หญิง
เอาดูเรื่องนี้ไหมครับ
นะครับไม่ลืมนะ
ได้
มันให้เราไปเก็บกล่องทั้งหมด30 กล่องนะไม่ยากนะครับเกมนี้นี่ไงได้
โอ้โหพ่อครับ
ที่3เรา
ผมมีเรื่องจะสารภาพครับ
เองได้เลย
อะไรเหรอลูกผมขอโทษครับ เฮ้ยขอโทษอะไร ผมไม่น่ายืมเงินเลยครับ อะอะไรนะยืมเงิน ใช่ครับถ้าเกิดอีก2 เดือนแล้วก็ถ้าเกิดเขาไม่ให้เขาจะมายึดบ้านเราครับทำไงดีอะ
5 75ส่วน
ไอ้ช่วยไม่ได้ลูกตั้งแต่แม่เสียไปเราก็จนขึ้นดวน
น้อยแถมเพิ่มระยะในการแดดเล็กน้อย
ผมขอโทษครับพ่อ ผมไม่น่าทำเลยอะ
ตอนนี้ผมมารีเผ่าดีกว่านะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องมันมีทางแก้กันได้สงสัยวันนี้คงต้องเก็บกวาดขยะกันทั้งคู่แหละ
ผมงงผมรีไปหลายรอบมากเลยนะสุ่มรถแล้วดูดิ
ครับ เขาบอกว่าขาดอีกเท่าไหร่แล้วลูกขาดอีก 3,000 ครับ
บ้าบอ
นั้นขอเข้า3 สัปดาห์ขนาดคงไม่เป็นไรมึงสัปดาห์หนึ่งก็1,000
เฮ้ยจริงเหรอมีเผ่า
ครับพ่อโอเค
หลายรอบแล้ว อ่ะเนี่ยนี่ของไม่ลดบ้าของ
มาเร็ว ลูก ไปเก็บขยะกัน
สนุก
ได้ครับพ่อโอ้ฝนก็ตก ใช่ไหมเนี่ย เออฝนตกแล้วลูกนี่มันก่อนนะเออนะเอาล่ะครับพ่อ
เราจะไล่เก็บ
ผมซื้อไม้กรอบแล้วทุกคนอ่ะ
ของแค่เดียว
ไหนพ่อให้อันนี้โอเคนะ
ไม่รู้ว่าโอกาส
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปจ้างงานเพิ่มเสริมกันทุกพ่อไปตามผมมาเร็ว
แต่มัน drop แน่นะเฮ้ยเจ้าเกิดเหรอ เฮ้ยตอบเลิกกูตอบนี้
โอเค พ่อเป็นไงบ้างพ่อแก่ยังแก่ไหวไหมเนี่ย
จะหลุดอะไรแล้วกูตอบคือ
โอ้ยพ่อถึงพ่อจะแก่แล้วพ่อมันวัยรุ่นเซ็กซี่อยู่นะลูกนะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรพ่อลูก
ไม่นอนแบบ2-4 ชั่วโมงอ่ะ
นี่ก็ดึกแล้วลูกเราทำงานทั้งคืนเลยนะลูกนะ
เย้ ต้องลองก่อนนะ
ได้ครับพ่อ
อ๋อกูต้องมาซื้อชุดป้องกันเองไหมอีกรอบนึงใช่ไหมถึงจะเปิดให้เราลองดูลองกด
วันนี้
ชีฟนี่ต้องไปกดชีฟอีกรอบนึงเรื่องความสนุกก็คือ
ว้า วโอ้ยโอ้ยเออโอ้ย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 
เส้นตัวเดียว ก็
พ่อครับ อะไรลูก
ก็กดชีฟครับเป็นยังไงเกมเขาอยู่ตรงนั้นเกมอยู่ตรงนั้น
เอ้ยเจ็บไปนะลูก เฮ้ยมันกระดูกหักนะลูก
อยู่ตรงนั้นแล้วเว้ยอยู่ตรงนั้นไงโอ้
ไม่ลูกอ้าว
มันต้องล็อกไว้ดีทุกคนล็อกไว้อย่างเงี้ย
อ้าว อ้าว
แต่ไม่ได้กดค้างด้วย
ช่วยด้วยทุกคนใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้ลูก ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ลูกลูกมาเลยพ่ออุ้มให้พ่ออุ้มให้พ่ออุ้มให้ลูกลูก
ไม่รู้อยู่ตัวไหนแล้ว
เล่นได้ไหมลูกเดี๋ยวพ่อไปโรงพยาบาล
บ้า นี่ไป V2
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวโอ้ย
ไม่เห็นตายเลยเท่าไหร่อ๋อมันยังไม่ตาย
พ่อครับ ผม ไม่ไหวแล้วผมตก
ต้องไปเผา
กระดูกหักเยอะเลย
นี่ต้องมาคุยกับ
โอ้ย คลานคลานไป คลานคลานเข้าไป
เราต้องเอาผลต่างๆออกมานะครับนี่เป็นวิชาผลเงานะครับแต่เราจะไม่เสียนะจ่ายเงิน
คลานคลาน
ผมให้เขาใส่กล่องเรียก
โอ้ย โอ้ย
หล่อเขาใส่กล่องสุดเท่ของเรา
ไม่ไหวแล้วโอ้ย
ความสามารถของเขาออก V1 ไม่มีบัฟอะไร
โอ้ยโอ้ย
กด V2 ลด damage ดาบและ damage ปืน 10% และ 15% ของ damage เปลี่ยนมาเป็นพลังงานหรือว่า mana นั่นแหละ
ระบบคอมพิวเตอร์ครับ อะไรคะ
ใน skill เผ่าเพิ่มพลังป้องกัน 30% ต้านสายฟ้ารอบตัว
ลูกผมเจ็บครับช่วยด้วยครับ ได้ค่ะ
และ stun damage ด้วยความแรงประมาณทำ
เราจะส่งไปที่
damage
ห้อง001นะคะ
damage เพิ่มขึ้น
ได้ครับขอบคุณครับโอ้ย
0.65 หน่วยทุก10เลเวล
พ่อครับผมไม่ไหวแล้วพ่อ
เท่มาก
ไม่เป็นไรลูกลูกก็ต้องปลอดภัย
โอเคครับทุกคน นี่ก็จบเพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวเราติดตามและอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะผมเวล
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
1,600 และอยู่โลก
โอ้ย
แต่ผมยังใช้หมัดคอมแบทอยู่คลิปนี้ผมจะมาเก็บหมัดทั้ง4หมัดและรวม super human
พ่อครับผมเจ็บ ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวพ่อไปเรียกหมอมาก่อนนะลูกนะ
ทำได้หรือเปล่า
แข็งใจไว้ลูก
คลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ
โอ้ย
ถ้าใครยังไม่ได้กดนะเนี่ยฝาก
หนึ่งหนึ่ง
รับหน่อยนะครับแล้ว
ห้าสี่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบูริฟาร์มเดอะซีรีส์โยคุณหล่อเดียวผมแอดมินนะครับแต่ต้องแนะนำชื่อตัวเองหน่อยนะครับเดี๋ยวคนไม่รู้จักชื่อช่องนะอนาถแอดมินนะครับถูกไม่เป็นไรเรามีหมัดคอมแบทนะครับทุกคนเด็กโคตรอนาถอะเวล ต้องหมัดคอมแบตอย่างแรกนะครับผมจะมาเก็บหมัดคอมแบตก่อนนะย้ำแค่2อย่างนะครับหมัดนี้แบบนี้ตอนนี้เราก็อึดขึ้นเยอะเลยนะครับจากไอเวียนก่อนเนี่ยเราแม่งโคตรกากนะเฮ้ยลืมจับเวลานะครับ4 ชั่วโมงตัวเดียวจะเยอะ
เอาละครับเรามาแล้วครับ โอเคครับโอ้ย คุณลองกลับบ้านไปก่อนนะครับเพราะว่า รองเท้าสกปรก เพราะว่าทางการไม่มีรองเท้าไปใส่ครับพ่อคุณกลับบ้านแล้วนะครับ โอเคครับ อันเดี๋ยวคุณอ่ะ เดี๋ยวนั่งรถเข็นไปตรวจสุขภาพที่ห้องเอ็กซเรย์ก่อนนะครับครับมาตามผมมา ไปห้องเอ็กซเรย์ ตามพี่มา มาเร็วมาเร็ว ครับพ่อครับ ห้องนี้ใช่ไหมครับ
เรื่องนี้คือทางออก
คุณ
สอง
เออเอย ตามทางนี้ครับทางนี้ ทางนี้ใช่ไหมครับโอเคครับ โอเคผมมาเข้ารู้ได้เลย เดี๋ยวว่าเราติดนะฮะ ไม่ได้ครับเอามาก็ได้ครับเครื่องอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ งั้นคุณเข้าไปก่อนนะครับ ครับ เอาละคุณอดทนหน่อยนะครับเดี๋ยวเรา จะตรวจให้อย่างนี้เลยครับ ครับนะครับ โอเคครับตอนนี้ทางการนะครับโอ้โหกระดูกหักเยอะมากครับซี่โครงหักครับนั่นเป็นคุณเนี่ยไปห้องฉุกเฉินด่วนครับเอ้ยอะไรนะครับได้ครับโอ้ยโอ้ย
โอ้
ห้องนี้เป็นห้องฉุกเฉินด่วนครับ ห้องนี้เป็นห้องพิเศษ ห้องไหนครับห้องนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ เดี๋ยวทางการขออนุญาตตรวจก่อนนะครับ เป็นครับขออนุญาตไปตรวจเอ็กซเรย์ก่อนนะครับว่ามีซี่โครงหักเพิ่มหรือเปล่า โอ้ยเจ็บจังไม่น่าทำเลยบาปกรรมนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ อาจจะลำบากนิดนึงนะเพราะเราใช้แค่2คนนะครับมีแบบคนทำงานแค่2คนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่องเซนเซนชาแนลนะครับ
อ๋อ เย้
เพื่อคลิปฉลอง10 sub นี้พวกเราทำให้เต็มที่ครับและรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ
บ๊ายบาย
วู้ฮู้